สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับซีรีส์จีนค่ะ ชื่อเรื่องว่า You are my glory ดุจดวงดาวเกียรติยศ ต้องบอกว่าซีรีส์จีนเรื่องนี้นะคะ ได้สร้างและดัดแปลงมาจากตัวนิยายด้วยค่ะ ที่เป็นชื่อเดียวกันเลยค่ะ You are my glory ดุจดวงดาวเกียรติยศเนี่ยนะคะ สามารถติดตามดูได้ที่ทาง WETV ค่ะ ส่วนเรื่องราวนี้น่าสนใจยังไง ก็ต้องถามก่อนว่าเพื่อนๆเคยมีใครปิ๊งสักคนตอนเรียนแล้วโดนปฏิเสธแบบเจ็บจี๊ดไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของซีรีส์จีนเรื่องนี้ ซีรีส์จีนที่ไม่ใช่แค่จะมีแค่ความหวานละมุนจนหัวใจเต้นแรง แต่ยังชวนให้อมยิ้มไปกับความน่ารักของพระนางของเราด้วยนะคะ ส่วนเรื่องนี้มันเริ่มต้นและจบลงอย่างไร ไปค่ะ ไปฟังสปอยกันเลย You are my glory นะคะ ก็เริ่มต้นจากที่นางเอกสาวจริงๆของเราเนี่ยนะคะ เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ฮอตที่สุดในวงการ เธอไม่ได้มีแค่ความสวยระดับพรีเมียม แต่ยังเก่งทุกด้าน จะยกเว้นก็เรื่องเกมนี่แหละค่ะ ที่เธอเล่นไม่ไหวจริงๆ แต่อะไรมันจะซวยปานนั้น เพราะว่าเธอดันไปเซ็นสัญญากับพรีเซนเตอร์เกมมือถือชื่อดังค่ะ แล้วดันมีคนตาดี เลยทำให้ถูกจับได้ว่า เธอนั้นเล่นเกมไม่เก่ง จนกลายเป็นประเด็นใหญ่ในโลกโซเชียล เธอเลยต้องรีบหาคนมาช่วยติวเกมให้กับตัวเองโดยด่วน ไม่งั้นภาพลักษณ์ที่เธอสร้างมา ภาพลักษณ์ซุปเปอร์สตาร์ที่เก่งไปทุกด้านต้องพังแน่ๆ โชคชะตาก็เลยหวนกลับมาเล่นตลกกับเธอค่ะ เพราะทำให้เธอต้องมาเจอกับพ่อถูของเรานะคะ หนุ่มวิศวกรอวกาศหนุ่มหล่อที่เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยม ไม่ค่ะ ความบังเอิญระหว่างเธอกับพ่อถูไม่ได้จบลงเพียงแค่ตรงนี้ เพราะว่าพ่อถูของเราเนี่ยนะคะ เคยเป็นคนที่จริงๆนางเอกของเราแอบปลื้มหนัก ถึงขนาดเข้าไปสารภาพรักกันเลยทีเดียว แต่พ่อแกเนี่ยดันปฏิเสธกลับมาแบบเย็นชา ทำให้จริงๆของเราเนี่ยเจ็บใจเป็นที่สุดเลยค่ะ เวลาผ่านไปหลายปีพ่อถูกลายเป็นผู้ชายที่โฟกัสแต่เรื่องงาน ไม่สนใจความรักหรือความบันเทิงใดๆ ส่วนจริงๆก็ก้าวสู่จุดสูงสุดในฐานะดาราดังระดับประเทศ ความต่างของสองคนที่ดูเหมือนอยู่กันคนละโลก ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แถมการกลับมาในครั้งนี้ยังได้มาเจอกันในเกมออนไลน์อีกด้วย จริงๆในฐานะสาวนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากพ่อถู เธอใช้ข้ออ้างว่าอยากให้เขามาช่วยติวเกม โดยไม่เปิดเผยว่าเธอคือซุปตาร์ชื่อดัง พ่อถูของเราก็เลยตกลงช่วยเพราะเห็นว่าเธอนั้นน่ะเล่นเกมได้ห่วยแตกจริงๆนั่นแหละ ตอนแรกมันก็คือการติวเกมกันไปกันมาธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆได้เห็นมุมที่แตกต่างของพ่อถูของเราเนี่ยออกไปอีกเยอะ เพราะนอกจากพ่อถูจะฉลาดแบบขั้นเทพในงานวิศวกรรมแล้ว พอเขายังมีความจริงจังและเป็นคนอบอุ่นแบบที่เธอไม่เคยได้เห็นมาก่อน ถ้าใครชอบดูซีรีส์แนวคู่รักที่เริ่มจากเพื่อนหรือคู่กัด น่าจะอินกับจังหวะการพัฒนาความสัมพันธ์ของคนทั้งสองนี้มากๆได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะจากแค่ช่วยเล่นเกมไปวันๆ มันกลายเป็นการแบ่งปันเรื่องราวชีวิต พอถูค่อยๆเปิดใจและแสดงความอ่อนโยนออกมาทีละนิด ในขณะที่จริงๆเองก็กล้าพูดถึงความรู้สึกที่เคยเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ ความรักของพวกเขาก็เลยค่อยๆพัฒนาไป คล้ายกับการเล่นเกมที่ต้องผ่านด่านไปแต่ละขั้น แต่พอขั้นมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็เลยยิ่งกลับน่าตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะคะ เพราะการที่คนสองคนที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วจะมาเข้าใจกันได้ในคราวเดียวเนี่ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ บททดสอบของทั้งสองก็เลยมากมายตามขึ้นมาเลยค่ะ ถึงแม้ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นแนวฟีลกู๊ดไม่มีดราม่าใหญ่โต แต่ก็มีความท้าทายที่ทำให้คนดูรู้สึกอินกับตัวละคร เช่น ชีวิตของพ่อถูที่เต็มไปด้วยแรงกดดันจากการทำงานในฐานะวิศวกรหนุ่ม เขาต้องแบกความฝันของตัวเองและทีมงานไว้บนบ่า ซึ่งมันไม่ได้ง่ายเลยสักนิดแม้เขาจะฉลาดมากก็ตาม ส่วนด้านนางเอกของเราจริงๆเอง ก็ต้องเจอกับความคาดหวังและการจับตามองจากสังคมในฐานะซุปตาคนดัง เธอต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและอาชีพ ทั้งยังต้องเผชิญกับคำวิจารณ์ที่ไม่เป็นธรรมอีกด้วย และเพราะปัญหาของทั้งสองที่เจอกันมาทำให้มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความรักของคนทั้งคู่ยิ่งน่าประทับใจ นั่นก็คือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมา พวกเขาก็พร้อมจะสนับสนุนกันละกัน ความหวานละมุนที่ดูแล้วบอกเลยว่าต้องละลาย เพราะว่าถ้าพูดถึงฉากฟินๆที่ทำให้ยิ้มแก้มแตก จะให้เล่าเราก็คงเล่าไม่หมดค่ะ เพราะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเต็มไปด้วยโมเมนต์ที่น่ารักแบบธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่พ่อถูของเราคอยสอนจริงๆเล่นเกมอย่างใจเย็นแม้ว่าฝีมือเธอจะไม่พัฒนาเลยก็ตาม ฉากที่ทั้งคู่กินข้าวด้วยกันแบบเรียบง่าย หรือแม้แต่ฉากเล็กๆที่เขาคอยส่งข้อความหาเธอด้วยถ้อยคำที่อบอุ่น เรียกได้ว่าเวลาดูไปทีก็ถามทีเลยว่ามีผู้ชายแบบพ่อถูจริงในโลกไหมเนี่ย เท่าที่เล่ามาเนี่ยดูเหมือนว่าจริงๆจะเป็นแต่ฝ่ายรับใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะในความเป็นจริงแล้วจริงๆของเราเนี่ยนะคะ ก็เป็นฝ่ายดูแลพ่อถูอยู่ไม่น้อยเลย ยิ่งเฉพาะในช่วงตอนที่เขารู้สึกแย่ เป็นการพลิกบทบาทให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่แค่การให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เสียสละ แต่เป็นการเกื้อหนุนกันในทุกสถานการณ์ค่ะ ตอนจบของเรื่องเนี่ยนะคะ เหมือนเป็นรางวัลให้คนดูที่เชียร์คู่นี้มาตลอด เพราะไม่ว่าจะมีดราม่าใหญ่โตมากแค่ไหน แต่ก็เป็นความลงตัวที่ทำให้คนดูรู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าเส้นทางของชีวิตจะแตกต่างกันแค่ไหน ถ้าทั้งคู่ไม่ละความพยายามแล้วก็ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ และความสัมพันธ์ก็ไปได้ไกลกว่าที่คิดค่ะ ใครที่อยากดูซีรีส์ Feel Good มีครบทั้งความหวานความฮาและแรงบันดาลใจ บอกเลยว่า You are my glory ตอบโจทย์แบบสุดๆ อย่าลืมหามาดูกันนะคะทุกคน และที่สำคัญแม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเน้นความรักเป็นแกนหลัก แต่ก็ยังมีมิติของการพัฒนาตัวเองและการไล่ตามฝันแฝงอยู่ด้วย เช่นพ่อถูของเราที่เป็นตัวแทนของคนที่ทุ่มเทให้กับงานที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคอย่างมากมาย ส่วนจริงๆก็แสดงให้เห็นว่าการเป็นดาราไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาใดๆ เข้ามาก้ำกายได้ เพราะเธอเองก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองในทุกๆด้านเช่นกันอ้อและจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ คนเขียนเนี่ยเก่งมาก เพราะเขาทำให้เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะ เป็นเหมือนแรงผลักดันซึ่งกันและกัน เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้พิเศษขึ้นมา เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของคู่รัก แต่ยังเป็นเรื่องของทีมเวิร์กและความเชื่อมั่นในกันและกันด้วยค่ะ มันก็เหมือนกับการเล่นเกมที่เราต้องเชื่อใจคนในทีมใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูซีรีส์ Feel Good มีครบทั้งความหวานความฮาและแรงบันดาลใจ บอกเลยว่า You are my glory ตอบโจทย์แบบสุดๆ อย่าลืมหามาดูกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย